ราะว่าตอน Mr. Hurt อ่ะเราชอบมากเราว่าสนุกเลย
ครับ
Mr. Hurt อ่ะ
อืมเรตติ้งดี
ก็พุ่มกับคนเดียวกัน
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับนี่เอิร์ตี้ครับ
พี่โจ๊กครับ
นุ่น โต้งอ่ะพบกับเรา
ตรงจ้ะ
2-3 คนนะครับในเพจภาษาหนัง
ครับผม ใช่แล้ว
วันนี้เรามาเจอกันในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ภาษาหนัง REACTION trailer ครับ
มันเป็นคอนเทนต์ที่เราจะมาดูตัวอย่างหนังไปพร้อมๆกับพวกคุณ
ครับผม คอนเซ็ปต์มันไงพี่ อธิบายหน่อย มีคนสงสัยมาก
อ๋อเอ้ยเราชอบมากนะมีแสดงว่าเราเริ่ม
เออ
contact กับคนดูแล้วมีคนดู
เออ เริ่มไถมาเจอ
มีคนดูหลายๆคนทักมาเฮ้ยพี่หาข้อมูลให้มันเยอะหน่อยสิวะคือ
ครับ ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยเลย
ทำไมด้นสดทำไมนั่นนู่นนี่
คุยคุยอะไรกันวะ ไม่รู้เรื่องเลยอย่างงี้ มีคนพูดอย่างนี้เยอะ
reaction แปลว่าอะไร
เออ reaction ก็คือ
reaction คือปฏิกิริยา ครั้งแรกที่เรา
ปฏิกิริยาโต้กลับ
คำว่า reaction ตัวอย่างหนังคือเราอยากให้เห็นปฏิกิริยาของเราสองคนที่เราดูตัวอย่างหนังพร้อมๆกับพวกคุณ
ครับ
ถ้ากูดูก่อนแล้วเขาจะเรียก reaction เลย
เดี๋ยวมีคนถามว่าอ้าวแล้วมันไม่หาข้อมูลมาก่อนวะพี่
ไม่หา
เออ
ไม่ว่าง
ไม่ใช่
มันเป็นคอนเซปต์ที่เราสองคนตั้งใจนะไม่ใช่ว่าเรา
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
แต่ก็ขี้เกียจ
หรืออะไร ไม่ขี้เกียจจริงๆใน nature เราเป็นคนขยันเราเป็นคนเหี้ยแต่เราขยันนะอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันเป็นคอนเซปต์รายการเราว่าเฮ้ยเราจะ
ครับผม
first impression ไปพร้อมกับพวกคุณถ้าเราดูมาก่อนแล้วถ้าเราหาข้อมูลมาก่อนแล้ว
ครับ อืมมันก็ไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่คอนเซปต์เราไงมีบางคนเฮ้ยเฮียแสบ
อืมเป็นไงพี่ ยังไง
บอกเฮ้ยพี่
เออ
เปลี่ยนพิธีกรสองคนเนี่ยพวกพี่เปลี่ยนพี่สองคนเลยได้ไหมแม่ง
เปลี่ยนพิธีกรเถอะ
แม่งมั่วไม่รู้เรื่องส้นตีนอะไรแม่ง
เออเออ
คอมเมนต์หนังของกูไม่ดีอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ไหมการกู
ไม่ใช่คือประเด็นอะ
เปลี่ยนคนอื่นมากูต้องจ้างเขาอีก
มันคือความคิดเห็นที่ไม่ได้สอดคล้องกันใช่ใช่
แต่เราชอบนะเราชอบนะ เราชอบนะที่เรา reaction กันกูไม่ไป วันนี้เรามาดูเรื่องอะไร
เดี๋ยวโอ้ลืมเลยวันนี้เป็นหนังครับแอปสีฟ้าจ้ะพราม
เป็นหนังใน ประชาธิปัตย์เหรอ
ไม่
อ๋อ
แอป โอ้ยอันนั้นเขาหายสาบสูญไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
PrimeVDO ครับ
Prime Video
อันนี้เป็นหนังของพี่ซันนี่ชื่อ The Adventure ผจญภัยล่าขุมทรัพย์หมื่นลี้
อ่ะ ผจญภัยล่าขุมทรัพย์หมื่นลี้
ใช่อันนี้มันเป็น
ฉันทำงานเลขามาตั้งหลายเดือนแล้วอะ
เรารู้มาแวบๆว่าพี่นิวกำกับ
โอ้เครียดทุกวันเลยอะแก
นิวที่ทำเรื่องอะไรที่ซันนี่เป็นนักเทนนิสอะ
อ๋อ
อ๋อ Mr.
ที่เป็นผู้ช่วยพี่เล่นมา
Hurt ครับ
พี่ต้อมยุทธเลอร์อะ
ก่อนใช่ไหมเป็นช่วยพี่ต้อมมาก่อน
ที่ซันนี่เล่นเป็นนักเทนนิสอะมีพี่เผือกเล่นด้วย
ไอ้ Mister Hurt Mister Hurt
นั่นเรื่อง Mr. Hurt นี่งานพี่นิวเป็นคนทำหนังสนุกนะ ได้ซันนี่เล่นเหมือนเดิม
เอ๊ะ อันนี้มันรีเมคป่ะพี่ ต้อง
Excuse me, actually I'm
ไม่แน่ใจ ครับ
รีเมคเรื่องอะไร
มันเหมือนของเกาหลีเหมือนกันนะ
อย่างนู้นไง
อ๋อเหรอ
หนังตลกเรื่องหนึ่ง
一条好蛇就是250年。你想要什么价？
แต่น่าจะไม่ใช่
100万，不要， 90万，不要， 80万，不要， 50万，不要，
อารมณ์คล้ายๆโก้จ๋าป่านโกนะที่เป็นที่สันติสุขเล่นเป็นนายพราน
不要。
อ๋อ
แล้วแบบโง่ๆหน่อยอะแต่เหมือนอวดเก่งอวดเก่งอะ
เออ แต่อันนี้คือแบบ นักล่าขุมทรัพย์ใช่ไหมขายของเก่าว่างั้นเถอะ
你的房租还没交
เออเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี แต่
เอ้ยนี่เจสเตอร์
เออพี่เจษพี่
เจ็ดเจ็ดวิ
พี่เจ็ดวิ
เจ็ดวิ
ผมทำรูปปั้นของผมแตกและคะแนน
นางเอกนี่ใครพี่โต้ง
เป็นเหมือนนักร้องครับชื่อมัจฉา
เนี่ยพวกมึงอ่ะเขาบอกให้เงียบๆตอนดูมึงก็พูดกันอยู่นั่นแหละ
ไม่ตั้งใจดูเลยมึงอะ
ยังไงอ่ะ
สวยว่ะ
โอ้ยที่ไหนเนี่ย จีน
เมืองจีนนี่
เยี่ยมจากที่
เยี่ยสวย
เรื่องการสื่อสารช่วยเราได้
ผมสามารถคุยกับสัตว์ได้
จริงดิ
มันไปถ่ายที่เมืองจีนได้ไงพี่ลงทุนมาเลย
มีตังค์ก็ไป
ให้มีตังค์เดียว
เออ
ผมชาลีครับ
ไอ้พี่เผือกพี่เผือกพี่เผือก
โอ้โหดูคนละคนไหมพี่เอ้ยพี่เต๋า
มีบางอย่างที่มี
character ยัง
ที่ยังหา
เจ๋งอยู่
ตอนนี้พวกคุณสองคนเคยได้ยินเรื่องพวกนี้
เออโอ้ภาพสวยว่ะ
เฮ้ยพามตอนนี้แบบคอนเทนต์คอนเทนต์ไทยเยอะเนาะ
ครับ
ออกง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอคะเนี่ย
นี้ ปีหน้าเราอาจจะได้ทำงานให้พาม
เราควรจะต้องได้ทำพี่แต่ว่าน่าจะเอาควรฮะต้องมา
เรามีทำ pilot ไปขายแล้ว
เอาเหรอ หมายถึงว่าทำหนังเลยเหรอ
ซีรีส์
production เหรอ
production เป็นลูกพี่เรา เราน่าจะไปดูโพสให้เขา
ร่วมกัน
ใช่The Adventure
ครับผม
มันน่าสนใจตรงชื่อผู้กำกับกับดารานะ แต่ตัวอย่างเราเฉยๆนะเราว่าตัวอย่างแม่งจ่อยอ่ะ
ใช่กำลังจะบอกเหมือนกันว่าไม่มีอะไรที่มันให้ตื่นเต้นอะไรเลย
แต่ขึ้นโลโก้ Transformation นะเหมือน Transformation น่าจะ
ใช่ใช่
น่าจะเป็น production ผลิตให้พามเพราะว่าตอน Mr. Hurt อ่ะเราชอบมากเราว่าสนุกเลย Mr. Hurt อ่ะอันนี้ก็ ผู้กำกับคนเดียวกันดาราก็หลายคนก็ same กับ Mr. Hurt เนาะอะไรเงี้ยก็มีความหวังว่าเฮ้ยมันน่าจะสนุกนะแต่ตัวอย่างไม่ดีเลยวะตัวอย่าง พอตัวอย่างไม่ดีอย่างเงี้ยพานให้ระแวงอ่ะ
อ๋อ จะมีอะไรกว่านี้ไหม
แต่ก็แบบเฮ้ยผู้กำกับมันทำหนังสนุกอ่ะ มันก็เลยแบบเอ๊ะยังไงวะทำไมตัดตัวอย่างแบบไม่ค่อยดีวะ
แต่น่าดูอ่ะถ้าพูดจริงๆนะ
เราว่า Transformation มีปัญหาเรื่องการตัดตัวอย่างเว้ยเราเห็นหลายเรื่องแล้ว แต่เราจะลองดูนะ
ดูอันนี้
เพราะเราเชื่อในเครดิตผู้กำกับว่าเขาทำหนังสนุก เขามีลายเซ็นคล้ายๆพี่ต้อมยุทธเลิศยุคแรกๆเหมือนกัน คุณนิวเนี่ย
คุณนิวครับ
เราว่าเครดิตจากเรื่อง
ชวนกันมาคุยก็ดีนะ
Mr. Hurt เนี่ยเราว่าแม่ง Mr. Hurt สนุกมากสำหรับเราเฮียแม่งดูได้หลายรอบไม่เบื่อเลยเรื่องนี้เราว่าเฮ้ยเราอยากดูหนังเขาอีกเพราะเขาก็หายไปหลายปีนะหลังจาก Mr.
มันเหมือนตอนนั้นมันเป็นการพลิก character ของ ซันนี่เหมือนกันนะ
อันนั้นหนังนอกค่าย GDH ของซันนี่ด้วยนะ
ใช่เป็น
เป็นหนัง transformation เหมือนกัน
ไม่ได้พลิก character ซะทีเดียว แต่ว่าเป็น loser อ่ะ ซึ่งซันนี่แต่ก่อนไม่ค่อยเป็นนะ
อ๋อเหรอ
ใน character ใน GTH อ่ะ
แต่ตอน Mr. Hurt เราชอบพี่เผือกนะ
อ๋อฮากว่า
เรื่องนี้พี่เผือกก็เล่น
ใช่ใช่ใช่
เรื่องเนี้ย character พระเอกเราว่าคล้ายๆโก๊ะป๋าคล้ายๆโก๊ะจ๋าป่านะโกะถ้าน้องๆไม่ทันลองไป search ดูมันมีหนังไทยชื่อเรื่องโก๊ะจ๋าป่านะโกะสันติสุขเล่นเป็นนายพราน ก๊อป character มาจากรพินทร์ไพรวัลย์เหมือนเขาเฮ้ยนั่นนู่นแต่ไม่เก่งไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
อินนั่นโจรเปล่า
รพินทร์ไพรวัลย์ก๊อปอินเดียนาโจนส์มาอีกทีนึงเขาเรียกแรงบันดาลใจเหรอวะ
ใช่ reference
แต่ผมเคยอ่านทั้งสองเรื่องนะเนี่ย
ครับ
โครงคล้ายๆกัน แต่ detail ข้างในจะไม่เหมือนกัน
ก็คืออาจจะ
เอา character มา
เอาจากก๊อปโครงเรื่องมา
อืม
ใช่ครับ
แต่ detail ข้างในก็
ไม่เหมือน
เป็นลีลาการเขียนของนักเขียนชื่ออะไรนะท่าน
พนมเทียนครับ
คุณพนมเทียนโอ้ย
แต่ดีมากนะโคตรเจ๋ง
เราใช้คำว่าเราอุทิศชีวิตปิดเทอมตอนเรียนมหาลัยปีหนึ่งเพื่อ
อ่านให้จบ
เพื่อล่องไผ่เว้ย
อ๋อ
สามภาคใน1 เดือน กูหลอนเลยนะ
เอาจริงเหรอ
กูใช้ชีวิตแบบว่ากูตื่นเที่ยงเว้ย
เออ
แล้วกูก็อ่านนิยายบ่ายโมงถึง4 โมงเย็น
เออ
เสร็จแล้ว
ไปกินข้าว
กินข้าว ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นบาส
อ๋ออ่า
เสร็จแล้วก็เอาเล่มที่อ่านตอนกลางวันเนี่ย
ครับ เออ
ไปคืนเช่าไม่ได้ซื้อเช่า
อ๋อ อ่าอ่า
ไปคืน
ครับ
แล้วยืมเล่มสอง
อ่า
เล่นบาสเล่นบาสเสร็จประมาณ2 ทุ่ม
อืมมาอ่านต่อ
กลับบ้านอาบน้ำอาบน้ำอ่านต่อถึงตี 4
อืม
แล้วก็หลับ
อืม
ตื่นเที่ยงกินข้าว
ลูปนี้อ่า
เป็นแบบพวกออกแนว adventure ผจญภัย
ฮะ
ดูโง่ๆหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ก็มีเมืองจีนซะส่วนใหญ่เนาะ
อาจจะ background เป็นเมืองจีนเนาะ
ไปหาขุมทรัพย์ที่นั่นแล้วก็มี
เอ๊ะผู้หญิงคือใครวะหน้าเก๋ดีเนาะพี่มีเมียแล้วเนาะ
นี่ไงนี่ไงเขาถึงบอกพี่ไม่ค่อยรู้อะไรอ่ะ
ถึงไม่รักแต่ภักดีนะครับ
<laughs>
28 ธันวา
จ้ะ
ใน
ใกล้ละ
Amazon Prime
ใช่